สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกพาทุกท่านมาพบกับรถรุ่น Super Cub ค่ะ นี่เป็นรถ Family นะคะที่เป็นอีกหนึ่งเรือธงของ Honda ที่ขายดีไม่แพ้กับเวฟ110 แล้วก็ 125 เลยนะคะ วันนี้เอามาให้ดูทั้ง 4 สีเลยนะคะ ซึ่งสีที่เป็น monotone จะมี 2 สีคือสีดำและสีขาวที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสีที่เป็น 2 สี ก็จะเป็นสีน้ำเงินตัดกับสีขาว แล้วก็สีแดงนะคะ ตัดกับบังโคลนสีขาวค่ะ สไตล์ของตัวรถก็จะเป็นสไตล์กึ่งเลโทรนะคะ เอาไปแต่งต่อก็สวยเลย ไฟตาทรงกลมนะคะตรงนี้ ไฟเลี้ยวนะคะ แยกส่วนออกมาอยู่ด้านข้าง กระจกก็เป็นกระจกแบบทรงกลม มาพร้อมกับเบาะนะคะ เป็นเบาะตอนเดียวยาวนะคะ ใช้โทนสี ถ้าสีที่เป็น monotone นะคะ จะใช้โทนสีเดียวกัน ก็คือสีดำตัดกับสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ส่วนสีที่เป็น2สีเบาะก็จะให้2สีเช่นเดียวกันเลยค่ะ ในเรื่องของสเปคและก็ออปชันนะคะ รุ่นของตัว Super Cub จะทำออกมาเป็นรุ่นเดียวเลย ไม่ได้มี รุ่นแยกที่สเปคเหนือกว่ากันแต่อย่างใดนะคะ นั่นก็คือ ในเรื่องของระบบเบรกนะคะ เป็นแบบดรัมเบรกทั้งในส่วนของล้อหน้าและก็ล้อหลังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อหน้านะคะ เป็นดรัมเบรก ส่วนของล้อหลังก็เป็นดรัมเบรกเช่นเดียวกันนะคะ ล้อกับยางนะคะก็เป็นแบบเดียวก็คือแบบล้อซี่ลวดทั้งหมดเลยนะคะ จะไม่มีแยกเป็นล้อแม็กนะคะ ระบบสตาร์ทก็เป็นแบบเดียวกันนั่นก็คือ สามารถสตาร์ทได้ทั้งมือแล้วก็เท้า แต่ไม่ได้มีแยกว่าแบบสตาร์ทเท้าอย่างเดียวมีไหม หรือว่าสตาร์ทมืออย่างเดียวมีไหมนะคะ อันนี้ก็ให้มาเหมือนกันเลย ดังนั้นต่างกันแค่เฉดสีเท่านั้นเองค่ะ คุณสมบัติเด่นๆของตัว Super Cub ก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เป็นแบบ Smart Engine นะคะ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากขึ้น Honda เคลมมาว่าอัตราในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.4 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ซึ่งถือว่าแบบทำได้เท่าๆกับเวฟ125 ซึ่งให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีที่สุดในขณะนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ในส่วนของแกนโช้คด้านหน้านะคะ จะเห็นว่าเป็นแกนโช้คที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ซึ่งทำให้ รับแรงกระแทกได้อย่างดีเลยทีเดียว เป็นแกนขนาดเท่ากันแล้วก็สีเดียวกันทั้ง4สีเลย ในเรื่องของสเปคแล้วก็ออปชันอื่นๆนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ อันนี้จะมีน้ำหนักตัวรถนะคะ จะค่อนข้างน้ำหนักเบาทรงตัวได้ง่าย น้ำหนักของตัว Super Cub นะคะไม่ถึง 100 กิโล อยู่ที่ 98 กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะทำให้ผู้ขับขี่นะคะสามารถทรงตัวได้ง่าย ในส่วนของความสูงของเบาะนะคะ ถ้าสมมติว่าตั้งขาตั้งเดี่ยวเนาะ ความสูงของเบาะนะคะถึงพื้นเนี่ยก็จะอยู่ในระยะที่สามารถควบคุมรถได้ง่าย ความสูงไม่มากนะคะ อยู่ที่ 744 มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ ซึ่ง คนที่มีรูปร่างเล็กนะคะ หรือว่าแบบความสูงไม่มากเนี่ย ตัวนี้ขับง่ายขับสบายเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ จะอยู่ที่ 4.2 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Eco Sticker นะคะที่ให้มากับตัวรถเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะติดมาทางด้านท้ายของตัวรถ อันนี้คืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่เมื่อกี้บอกไปอยู่ที่ 41.71.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของข้อมูลพื้นฐานต่างๆที่บอกนะคะ ปริมาตรกระบอกสูบก็อยู่ที่ 109.5 ซีซี ระบบเกียร์ก็เป็นแบบแมนนวลนะคะ น้ำมันเป็นแบบเบนซิน ผลิตจากบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะคะ ผ่านมาตรฐานมอก.แล้วก็ยูโร 4 เรียบร้อย อันนี้หลายคนถามหลอดผลิตดูยังไงนะคะ ส่วนใหญ่ รถที่มาจากโรงงานนะคะ ถ้าสติกเกอร์ไม่หลุดหายไป เขาก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้แจ้งมา อย่างคันสีน้ำเงินที่จอดอยู่ที่ร้านของเซลล์นกตอนนี้ ก็คือผลิตวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ ปีนี้เลยใหม่มากๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ ของทางชาญยนต์เนาะ รับรถเริ่มต้นที่ 0 บาทกันไปเลยค่ะ ทุกสีนะคะของ Super Cub รับรถที่ 0 บาทไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะคะ ตัวนี้ค่างวดก็แล้วแต่ระยะเวลาที่เราผ่อนเลยค่ะ ก็จะอยู่ประมาณพันปลายๆเท่านั้นเอง สนใจอยากได้รถเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ มาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ สาขาที่ถ่ายคลิปอยู่นี้นะคะ อยู่ที่สาขาชาญยนต์อินฟินิตี้ค่ะ สาขานี้นะคะอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน ใกล้ๆกับ เดอะไบค์คลินิกนะคะ แล้วก็เยื้องๆกับธนาคารกรุงไทยนะคะ เข้ามาในตัวเมืองสว่าง ถ้ามุ่งหน้าไปทางสกลก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ แต่ถ้าเกิดว่าขับจากสกลมุ่งหน้าไปอุดรจะอยู่ทางด้านขวามือนั่นเองค่ะ สนใจก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมรถได้นะคะ ไม่ได้มีแค่ Super Cub เท่านั้นนะคะ มีหลากหลายรุ่นมีอย่างครบครันเลย ก็เปิดตลอดทั้ง 7 วัน 7 Day กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซลล์นกก็ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ส่วนคลิปหน้านะคะ จะนำรถรุ่นไหนมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆ โปรโมชั่นดีๆจากทางชาญยนต์ค่ะ สำหรับวันนี้เซลล์นกขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ